สวัสดีค่ะ วันนี้พามากินราดหน้าฟาไฉนะคะ
ราดหน้าฟ้าใสใสใสเมนูแนะนำก็คือราดหน้า
สาขานี้จะตั้งเป็นเหมือนเป็นร้านเดี่ยวๆนะคะ อยู่ก่อนถึงโรบินสันศรีสมานเลยนะ เส้นสงประภานะคะ ร้านนี้ปกติจะซื้อไปกินที่บ้านไม่เคยนั่งกินที่ร้านนะคะ วันนี้ลองมานั่งกินที่ร้านกันดูบ้าง เพราะว่าเมนูเขามีให้เลือกเยอะ แล้วก็ราดหน้าเนี่ยมีทั้งแบบชุดเล็กชุดใหญ่ด้วยนะคะ ของคีทเนี่ยสั่งแค่ชุดเล็กก็คือแบบ
อันนี้อร่อยไก่เครื่อง 59บาท
อิ่มมากแล้วเพราะว่าเขาก็ให้เยอะจริงๆ
แล้ว
พิเศษก็คืออยู่ที่หมูนุ่มทุกคน
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอะ
หมูเขาเนี่ยนะคะจะหมักแล้วก็
ซุปซี่โครงเหมือนร้านฟ้าไฉปะ
นุ่มมาก เดี๋ยวเราไปดูเมนูกัน
น่าลอง ต้องกินตอนเช้า ขอบคุณค่ะ ไวมาก
นั่นแหละนั่นแหละ ที่แห้ง
อืม ไม่เป็นไรไปก่อนก็ได้
อืม กินเลย
นี่ขนาดเล็กนะเนี่ย เดี๋ยวเขาทำใหญ่มาให้
อืม
มาแล้ว ก็เหลือคั่วไก่ อันนี้มีกรอบหมูนุ่มเล็กสั่งเล็กไปนะดูท่าทางเหมือนใหญ่เลยอะ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะลงว่าต้องใหญ่ลงเล็กได้ก็ไม่รู้
แต่เราเขียนนะ
อืม
เออ
ไม่เป็นไร
อันนี้สุกี้อะไรนะแห้งหมูเท่าไหร่
ไม่รู้มันไม่จะไม่ใช่โบราณถ้าโบราณไม่
คั่วไก่มาแล้วนะคะ ร้านนี้จะเอาไข่ไปเคลือบกับเส้นนะคะ ถ้าใครชอบก็แนะนำเลยค่ะ
มากินกันเถอะ
แต่ว่าส่วนตัวแบบชอบเป็นแบบที่เขาเป็นโบราณโบราณยีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
คั่วไก่เส้นก็เอาไปทอดกรอบ เอาเป็นเส้นทอดกรอบ
นี่เห็นไหมตัวคั่วไก่เส้นกับไข่จะอยู่ด้วยกันเลยเนาะ
อันนี้แปลก ก็คือเส้นกับไข่อ่ะมันแบบดูดิมันอยู่ด้วยกันไปเลยอ่ะเออเจ๋งดีอ่ะ เออ เอ๊ะแต่เขาไม่มีน้ำจิ้มคั่วไก่ให้หรอ
ชิม
แต่ว่า น่าจะอันนี้หรือเปล่า อืมชัวร์ ใช้ช้อนส้อมสองมืออีกมือหนึ่งไว้ทำอะไร
อืม
ใช้สองมือ
เอาฟอง
อืม น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มเนี่ยเป็นแบบ สีส้มๆสไตล์โบราณ อืมอร่อย อืม อร่อยเป็นเส้นนุ่ม ราดหน้าชีสอร่อยอยู่แล้ว อืมอย่าใช้ส้อมแบบ กินหมูให้ด้วยหมูว่าเส้น อืม
เยอะป่ะ
อืมอืม เนื้อปลาหมึกกรอบไหม เด้งๆส่วนคั่วไก่มันต้องปรุงอ่ะ มันจืดไปหน่อย ต้องปรุงรสเลยอ่ะปรุงนะ
เทไปละจะเทใช่ป่ะอ๋อ
ไม่ใช่ต้องปรุงอ่ะ อืม เรามันเป็นมนุษย์กินน้ำจิ้ม นึกถึงสุกี้ไอเนี่ยช้างเผือก วุ้นเส้นนุ่มๆผักกรอบๆอย่างเงี้ยนึกถึงสุกี้ช้างเผือก
หมดเหรอ